สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถือว่าก็ยังเป็นปีที่ดีสำหรับคุณนะเพราะว่าอย่างน้อยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับอาจจะมีความน่าห่วงบ้างสำหรับชาวลัคนามีนหลายท่านจากการที่ดาวราหูมาทับลัคนาอยู่อาจจะรู้สึกถึงความมันมีความวุ่นวายที่มันจะต้องเกิดมันต้องระวังเรื่องของคดีความเรื่องของการผ่าตัดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรจริงๆมันมีความน่ากังวลขนาดไหนเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงแนวโน้มดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าแนวโน้มดวงชะตาของคนลัคนามีนเนี่ยมันมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตอนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นภาพรวมนะที่เราอาจจะบอกได้จากการเดินทางของดาวใหญ่ๆหรือดาวในเรื่องนั้นๆจริงๆแล้วมันจะต้องไปดูเรื่องขององค์ประกอบว่าในพื้นดวงของคุณมีดาวอะไรตั้งรับดาวต่างๆเหล่านั้นบ้างนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นคร่าวๆเพื่อจะได้วางแผนที่มันเป็นแบบภาพรวมนะครับเรามาติดตามกันเลยครับ มาเริ่มมาที่ตัวตนของชาวลัคนามีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเรื่องตัวตนชาวลัคนามีนเนี่ยก็คือดาวพฤหัสนะครับโดยหลักๆการมีดาวราหูมาอยู่ในช่องตัวคุณเนี่ยซึ่ง ในมุมที่ดีนะมันก็จะมีเรื่องของความ พลิกแพลงอะไรต่างๆได้ดีเพราะดาวราหูมันเป็นดาวของการพลิกแพลงการพลิ้วการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการต้องมีทริคอะไรเนี่ยแบบนี้นะครับมันก็จะเพิ่ม ไอ้ศักยภาพด้านนั้นกับคุณได้ดีแต่ในมุมที่เป็นมุมต้องระวังก็คือดาวราหูมันเป็นดาวของความลุ่มหลงมัวเมาเวลาดาวมันมาทับตัวมันอาจจะส่งผลให้บางทีคุณก็จะมีความเผลอนะครับต้องระวังการเผลอการหลงไหลอะไรที่มันง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะปกติดาวประจำตัวของคุณดาวพฤหัสมันมีเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมนะครับมันมีความ ต้องรอบคอบแต่พอดาวราหูเข้ามามันอาจจะทำให้กล้าทำอะไรที่มันเผลอๆนะครับสุ่มเสี่ยงพลิกแพลงอะไรได้มากขึ้นนะครับมันก็มีทั้งมุมดีและมุมไม่ดีนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือดาวประจำตัวของคุณเองเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยในช่วงก่อนสามสิบเมษายนนะครับดาวเขายังอยู่ใน ตำแหน่งที่ดีดาวเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคเพราะฉะนั้นเวลาดาวตัวเองได้ราชาโชคมันส่งผลให้ตัวคุณเองเนี่ยดูมีความ popular นะดูได้รับความนิยมดูได้รับการตอบรับได้ดีเวลาจะทำอะไรมันได้รับความนิยมได้ดีแถมดาวเนี่ยไปอยู่ในเรื่องการเงินนะครับมันส่งผลให้คุณอาจจะโฟกัสกับเรื่องของเงินเงินทองทองมากขึ้นโฟกัสกับเรื่องของธุรกิจมองช่องทางธุรกิจและถ้าเกิดคุณทำเนี่ยคุณก็ได้รับการตอบรับได้ดีโดยเฉพาะเดี๋ยวตั้งแต่หลังแปดมกราไปเนี่ยที่ดาวมันหยุดเดินถอยหลังมันก็จะทำให้คุณดูมีความตื่นตัวได้ดีนะครับ และเดี๋ยวพอ สามสิบ เมษาดาวตัวคุณก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะซึ่งภพเรือนนี้ก็ไม่ได้เป็นภพเรือนที่เสียและมันก็ไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณจะอ่อนกำลังหรืออะไรนะครับก็ไม่ได้ส่งผลเสียกับคุณมากนักเพียงแต่ว่าจากเดิมที่คุณเนี่ยโฟกัสกับเรื่องของเงินเงินทองทองอย่างเดียวคุณไปอยู่ในคำว่าสหัชชะคุณก็อาจจะเริ่มไปให้ความสำคัญกับเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องคนรอบข้างสังคมรอบข้างมากขึ้นคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางจะต้องมีเรื่องของการไปเจรจาจะต้องมีเรื่องของการสื่อสารการออกสื่ออะไรมากขึ้นอาจจะแบบเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะนะครับการที่ดาวพฤหัสไปเจอกับดาวมฤตยูอาจจะทำให้คุณได้ไปพบเจอเรื่องแปลกๆได้ไปเรียนรู้อะไรที่มันเป็นศาสตร์แปลกๆเพิ่มมากขึ้นตัวคุณเองอาจจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ ที เทคโนโลยีอะไรต่างๆที่มันจะต้องสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นแบบเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะไอ้การที่ดาวราหูทับตัวมาจากคำว่าวินาศเนี่ยมันหนึ่งในนั้นเนี่ยวินาศมันอาจจะแปลเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของออนไลน์ที่มันก็จะมีเกณฑ์กับการที่จะมาสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้วแต่เดี๋ยวในปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับเขาเดินถอยหลังอีกรอบหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าก็จะไปเดินถอยหลังในช่วงปลายปีนะตั้งแต่สามตุลานะครับแล้วก็ข้ามปีไปจนถึงสิบสามกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอารมณ์ของความเหนื่อยความเฉื่อยความอืดกับคุณอีกรอบหนึ่งเหมือนช่วงที่เขาเดินถอยหลังก่อนหน้านี้นะครับแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเลวร้ายแหละเพราะเขาก็ยังถอยหลังแต่ก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีนะครับคราวนี้ในมุมที่อาจจะต้องระวังซึ่งมันก็อาจจะมีความเฉพาะกับบุคคลหน่อยนะครับจากการที่ดาวราหูที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศมาทับตัวเนี่ยมันก็ยังคงต้องระวังวินาศมันหมายถึงความเสียหายคดีความมันหมายถึงถ้าเกี่ยวกับสุขภาพอาจจะหมายถึงเรื่องของการผ่าตัดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องระวังนะครับสำหรับคนลัคนามีนและต้องระวังมากหน่อยถ้าเกิดใครที่ในทางทักษาจรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูดูประกอบนะครับในทางทักษาจรปีนี้นะครับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณเป็นกาลกินีจรหรือบางคนที่ในปีนี้ทักษาจรดาวราหูเป็นกาลกินีจรนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลให้เรื่องของความจุกจิกกับเรื่องของคดีความนะครับมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการจุกจิกยุ่งยากมากขึ้นนะครับหรืออะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณเองมันก็จะมีเกณฑ์กับการจุกจิกยุ่งยากมากขึ้นนะครับซึ่งก็เลยต้องระวังเรื่องของคดีความระวังเรื่องของการผ่าตัดนะครับและยิ่งถ้าเกิดใครที่เป็นชาวลัคนามีนถ้ามีดาวศุกร์อยู่ในราศีกุมหรือดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์เนี่ยซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะนะครับที่แปลว่าเรื่องของสุขภาพมันก็จะกลายเป็นว่าโดนดาวเสาร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูมาเล็งมันก็จะมีเรื่องของความต้องเครียดต้องห่วงต้องกังวลกับเรื่องของสุขภาพมากหน่อยประกอบกับพอดาวพฤหัสย้ายไปหลังสามสิบเมษา ดาวไปเจอกับดาวมฤตยูซึ่งเวลาดาวพฤหัสเจอดาวมฤตยูมันก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการที่คุณเจอสิ่งที่ผันผวนไม่คาดคิดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องสุขภาพที่ต้องเจอเรื่องของการผ่าตัดอะไรที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องไปดูในแต่ละดวงของแต่ละคนว่าดาวมันอยู่ในตำแหน่งไหน มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอังคารนะครับในปีนี้เนี่ยนะครับปีหกเจ็ดเนี่ยถือว่าดาวอังคารเนี่ยเดิน ก็ถือว่าเดินค่อนข้างปกติเกือบทั้งปีนะจะมีไปเดินไม่ปกติก็คือในช่วงปลายปีก็คือคือช่วง ยี่สิบเก้า พฤศจิกาถึง สิบสาม มีนานะครับคือช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ดาวอังคารเขาจะไปเดินถอยหลังนะครับแต่ก็ไปเดินถอยหลังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะนะก็ไม่ได้เป็นภพเรือนที่เสียนะครับคือดาวอังคารตำแหน่งนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่อ่อนและดาวเดินถอยหลังมันก็อาจจะส่งผลให้ในช่วงนั้นเงินที่จะเข้ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่มันย่อยๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์กับการล่าช้าบ้างเพราะเวลาดาวการเงินเดินถอยหลังมันก็จะมีเหตุให้ล่าช้า เพราะฉะนั้นในช่วงปลายปีคุณก็ต้องบริหารเรื่องของเวลาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของดีลการชำระอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ดีเพราะมันอาจจะมีเกณฑ์กับการเข้าช้านะครับส่วนในช่วงต้นปีเนี่ยถ้าถามว่ามีจังหวะที่ต้องระวังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็จะมีช่วง สิบห้า มีนาถึง ยี่สิบสาม เมษายนนะครับมันจะเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศดาวการเงินตกวินาศมันต้องระวังเรื่องของทรัพย์สินสูญหายมีทรัพย์สินอะไรที่มันพังนะครับเงินที่มันสูญออกไปเพราะดาวอังคารก็ไปเจอกับดาวเสาร์ที่มันเป็นคู่ที่มันไม่ดีต่อกันนะครับก็ระวังทรัพย์สินสูญหายอีกจุดหนึ่งก็คือระวังเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันที่มันเกิดขึ้นในตรงนั้นนะครับการทำอะไรที่มันเกี่ยวกับด้านการเงินเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ก็ต้องระวังให้ดีเพราะมันอาจจะมีเกณฑ์กับการสูญหายและในดวงของคุณเนี่ยจากการที่ดาววินาศทับตัวมันมีเกณฑ์ต้องระวังการมีคดีความที่มันจะเกิดขึ้นกันอยู่แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับแต่โดยองค์ประกอบอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินในช่วง ตั้งแต่ต้นปีจนถึง สามสิบ เมษายนมันเป็นจังหวะที่ดาวตัวคุณดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรื่องการเงินและดาวได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับและเดี๋ยวพอตั้งแต่ เก้า มกราไปดาวพฤหัสเดินปกติข้อดีก็คือคุณเองเนี่ยจะได้รับความนิยมกับการ ได้รับการตอบรับกับการทำธุรกิจอะไรต่างๆได้ดีเพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มถ้าจะ ลุยอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินเวลาดาวตัวเองได้ราชาโชคเนี่ยมันก็จะทำให้หาเงินได้ง่ายมีโอกาสกับการหาเงินทำอะไรธุรกิจได้ดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวพอ สามสิบ เมษายนดาวพฤหัสย้ายในช่องการเงินก็ไม่ได้มีดาวอะไรมาอยู่ที่เป็นดาวใหญ่นะนะครับและมันก็อาจจะไม่ได้แบบส่งเสริมเพราะฉะนั้นก่อน สามสิบ เมษายนที่ดาวตัวคุณได้ราชาโชคมันจะง่ายกว่า และโดยภาพรวมถ้าเทียบกับปี หกหก นะครับในช่วงปี หกหก มันก็ยังมีช่วงที่ดาวราหูมาอยู่ในช่องการเงินของคุณมันเป็นราหูล้วงทรัพย์มันก็ทำให้มีเหตุให้ต้องจ่ายนะครับไม่ค่อยเหลือเพราะฉะนั้นโดยปี หกเจ็ด พอไม่มีราหูอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสกับการมีรายเหลืออะไรที่มันเห็นชัดเจนขึ้นกับชาวลัคนามีน มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนามีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวพฤหัสนะครับในปี หกเจ็ด เนี่ยถือว่าดาวการงานของคุณไม่ได้เสียเลยนะไม่ได้มีอะไรที่มันจะส่งผลเสียกับเรื่องการงานของคุณในช่วง ก่อน สามสิบ เมษายนดาวการงานยังไปได้ตำแหน่งราชาโชคในเรื่องการเงินมันมีโอกาสกับการจัดการเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับด้านการเงินได้ดีนะครับหรืองานที่ได้งานที่เข้ามาเนี่ยนะครับมันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีงานสร้างเงินได้ดีแหละในช่วง ก่อน สามสิบ เมษายนนะครับและเดี๋ยวพอ สามสิบ เมษายนไปแล้วดาวการงานของคุณย้ายไปอยู่ในเรื่องของคำว่าสหัชชะการงานอาจจะต้องมีเรื่องของการเดินทางในการงานมากขึ้นงานจำเป็นจะต้องไปเจรจามากขึ้นคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์กับการออกสื่อมากขึ้นงานของคุณอาจจะต้องไปเน้นกับเรื่องของการสื่อสารการโพสต์การอะไรต่างๆมากขึ้นนะครับดาวการงานไปเจอกับดาวมฤตยูซึ่งอาจจะทำให้คุณจำเป็นจะต้องงานของคุณเนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ไอ ที เรื่องของเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเหมาะด้วยนะสำหรับคนที่ทำงานในสายด้านของพวกออนไลน์นะครับเพราะว่าจากองค์ประกอบที่ดาวราหูที่เป็นดาวเรื่องของคำว่าวินาศซึ่งเกี่ยวกับด้านออนไลน์ก็ได้นะครับมาทับตัวคุณอยู่และดาวเรื่องของความสำเร็จดาวเสาร์ก็ไปอยู่ในคำว่าวินาศมันมีเกณฑ์ที่จะมีความสำเร็จกับเรื่องต่างประเทศเรื่องออนไลน์เรื่องเกี่ยวกับสายมูเนี่ยนะครับซึ่งมันมีโอกาสกับงานด้านนั้นถ้าคุณทำก็จะมีเกณฑ์กับการสำเร็จกับด้านนั้นได้อยู่นะครับและมันก็ชัดเจนว่าดาวพฤหัสเวลามาเจอกับดาวมฤตยูมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่อง ไอ ที เทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเร้นลับซึ่งมันมีโอกาสกับเรื่องของการงานด้านนั้นยังมีความต่อเนื่องกับเรื่องของการงานได้ดีเพียงแต่ว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีนะครับตั้งแต่ สาม ตุลาถึง สิบห้า สิบสาม กุมภาปี หกแปด เนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ดาวการงานของคุณก็จะเดินถอยหลังอีกรอบหนึ่งช่วงนั้นการเข้ามาของเรื่องการงานมันก็อาจจะดูมีความอืดมีความช้าหน่อยก็ต้องบริหารเรื่องของเวลาเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้ดี มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธเป็นดาวที่เดินไม่ค่อยปกตินะครับเขาเรียกเดินวิกลคติได้ได้ประจำอยู่แล้วแหละในปีหนึ่งก็จะมีการ เดินวิกลคติหลายรอบนะครับมันก็จะมีช่วงที่เวลาดาวเดินถอยหลังมันก็อาจจะส่งผลให้เรื่องอารมณ์ความรักอะไรต่างๆมันก็จะดูหม่นหม่นมันก็จะดูอืดๆมันอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะครับแต่บังเอิญในปีนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดีตรงที่เวลาที่ดาวมันเดินถอยหลังเนี่ยบังเอิญมันไปถอยหลังในภพเรือนที่ดีมันก็เลยไม่ค่อย ส่งผลเสียเลวร้ายอะไรกับเรื่องของความรักมากนักนะครับก็จะมีช่วง ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง สิบหก เมษาที่เป็นจังหวะที่ดาวความรักของคุณเนี่ยมาถอยหลังอยู่ในภพเรือนตัวคุณนะครับดาวตำแหน่งนี้ดาวเป็นประเป็นนิดคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณอาจจะไม่ได้มีศักยภาพดูมีความงี่เง่าง่ายหน่อยนะครับและมันก็อาจจะเป็นเหตุให้เวลาดาวพุธต้องไปเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ศัตรูกันมันก็จะมีเกณฑ์กับการแบบมีปากมีเสียงอะไรกันได้ง่ายในส่วนตัวคุณเองนะครับถ้าทำอะไรที่มันต้องปกปิดจังหวะนี้เกี่ยวกับเรื่องความลับมันต้องระวังเรื่องของความลับแตกประมาณแบบนั้นนะครับในจังหวะนั้นแต่ว่าในมุมที่ดีก็คือดาวคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นประเป็นนิดอ่อนและมาทับตัวมันก็ยังเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างจะยอมคุณนะค่อนข้างที่จะฟังคุณค่อนข้างที่จะโอนอ่อนตามคุณมันก็เลยไม่ได้ดูว่าต้องกังวลหรือส่งผลเสียมากนักนะครับอีกจังหวะหนึ่งก็คือ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง สิบเอ็ด สิงหาดาวก็มาเดินถอยหลังในภพเรือนที่ชื่อว่า ปุตตะนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นภพเรือนที่ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงที่ความรู้สึกมันก็จะดูหม่นๆอืดๆกับเรื่องของความรักในจังหวะนี้แหละนะครับและอีกช่วงหนึ่งก็คือ สิบห้า พฤศจิกาถึง สี่ ธันวา ก็ดาวก็มาถอยหลังอยู่ในราศีพิจิกนะครับแต่ก็เป็นภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะและดาวก็ไม่ได้อ่อนกำลังนะครับก็ถือว่าก็เป็นช่วงที่อะไรที่เกี่ยวกับอารมณ์ของความรักมันอาจจะดู เอ่อเหนื่อยๆมันดูไม่ได้แบบสดใสสดชื่นอะไรมากนักแต่ไปอยู่ในภพสุภะก็ยังค่อนข้างให้เกียรติให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมกันดีนะครับก็ถือว่า โดยหลักๆแล้วเนี่ยถ้าในดวงชะตาของคนลัคนามีนถ้าดาวพุธของคุณในดวงเดิมไม่ได้อยู่ในราศีกันไม่ได้อยู่ในราศีมีนเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้แบบมีเรื่องอะไรให้ต้องน่าเหนื่อยมากนักเพราะถ้าเกิดอยู่ในสองราศีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าโดนดาวราหูทับโดนดาวราหูเล็งซึ่งดาวราหูเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพุธดาวความรักเพราะฉะนั้นสำหรับชาวลัคนามีนท่านไหนที่มีดาวพุธในดวงเดิมอยู่ในสองราศีนี้ก็อาจจะดูเหนื่อยกับเรื่องความรักมากกว่าชาวลัคนามีนใน ที่ดาวพุธอยู่ในราศีอื่นหน่อยเท่านั้นเอง มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนามีนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเรื่องโชคลาภก็คือดาวเสาร์ดาวยังไปโคจรอยู่ยาวๆนะครับ ทั้งปีแหละนะครับดาวยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศก็อาจจะส่งผลให้ในมุมที่เป็นเรื่องของลาภผลความสำเร็จในมุมปกติทั่วไปมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายมากนักเพราะวินาศมันหมายถึงความยากลำบากก็ได้มันหมายถึงการต้องพลิกแพลงยังมีความผันผวนไม่แน่ไม่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในมุมความสำเร็จทั่วๆไปรูปแบบของลาภผลหรือความสำเร็จทั่วไปเนี่ยมันยังต้องคอยพลิกแพลงคอยปรับอะไรต่างๆเป็นเคสต่อเคสไปซึ่งมันก็ยังมีความสำเร็จได้อยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันต้องพลิกแพลงมันอาจจะต้องมีเรื่องของความยากอยู่ บ้างนะครับยกเว้นว่าถ้าเกิดใครที่ทำอะไรที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำว่าวินาศเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องคดีความเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของด้าน สายมูนะครับซอฟต์แวร์อะไรต่างๆแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นความหมายของคำว่าวินาศเพราะดาวโชคลาภของคุณไปอยู่ในเรื่องนั้นในขณะที่ดาวเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าวินาศเองเนี่ยก็มาทับตัวอยู่มันเหมือนกับเรื่องเหล่านั้นก็จะต้องมาสัมพันธ์กับคุณอยู่แล้วในมุมที่ดีก็คือมันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีความสำเร็จกับเรื่องเหล่านั้นได้ดีเพราะฉะนั้นในช่วงปีหกเจ็ดนะครับถ้าเกิดใครอยู่ในสายงานนั้นคุณก็สามารถลุยกับงานด้านนั้นได้ดีนะครับถ้าเกิดไม่ได้เกี่ยวข้องแน่นอนคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่เรื่องของความมูอ่ะมีส่วนกับการช่วยให้เกิดลาภผลกับคุณและมีเกณฑ์ที่จะมาเกี่ยวข้องกับคุณมากขึ้นก็ได้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ก็จะมีเกณฑ์กับการสำเร็จและเกี่ยวข้องกับคุณมากขึ้นก็อาจจะต้องพาตัวเองไปเกี่ยวกับด้านนั้นเพื่อจะได้มีความสำเร็จลาภผลเกิดกับคุณได้ดีแต่ถ้ามีจุดที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลเรื่องของความสำเร็จนะครับก็จะมีช่วงสิบห้ามีนาถึงยี่สิบสามเมษาที่เป็นจังหวะที่ดาวอังคารดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับไปตกวินาศและไปเจอกับดาวเสาร์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการที่โดนเอาเรื่องของผลประโยชน์ลาภผลเข้ามาล่อและเป็นเหตุให้คุณมีเหตุกับการต้องเสียเงินเสียทองหรือมีเกณฑ์ที่มันจะมีเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันกับเรื่องของการเงินที่เกิดในช่วงนั้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนด้วยนะครับมันจะเป็นจังหวะที่มันมีความคาบเกี่ยวกันก็คือเก้ามีนาถึงสองเมษาเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะที่ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเรื่องเพื่อนนะครับเรื่องการเจรจาก็ต้องไปเจอกับดาวเรื่องของโชคลาภและมันเป็นคู่ศัตรูกันโดยตรงเลยมันมีโอกาสกับการผิดหวังมันมีโอกาสกับการต้องเครียดต้องทุกข์ใจกับเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันกับเรื่องของการที่เป้าหมายไม่สอดคล้องกันนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องระวังแต่โดยภาพรวมหลังจากนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงแล้วก็เดี๋ยวพอ ช่วงกลางๆปีนะครับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามพฤศจิกาดาวเสาร์ที่เป็นดาวโชคลาภของคุณเองเนี่ยก็จะเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นการจะสำเร็จอะไรมันก็อาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าขึ้นอีกมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการต้องยืดเวลาต้องเลื่อนเวลาไปเพราะฉะนั้นการที่จะดิวกับการส่งมอบกับการจะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องเผื่อเรื่องของเวลาเพราะยิ่งช่วงปลายปีไปนะครับช่วงตั้งแต่ตุลาเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองก็เดินถอยหลังด้วยเหมือนกันมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการล่าช้ากับการสำเร็จลุล่วงกับเรื่องต่างๆด้วยเช่นกันนะครับก็ลองไปบริหารเรื่องของเวลาเรื่องของความสำเร็จของคุณดูขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ขอบคุณครับ